เอาละฮะสวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Tower of Fantasy อีกแล้วนะครับ จากการเล่นครั้งที่แล้วนี่ผมรู้สึกได้เลยว่าตีบอส เอ้ยไม่ใช่ตีบอสดิตีไอ้พวกกระจอกอะไม่ตาย แล้วนี่ทำยังไงทีนี้ผมอยากจะอัพอาวุธนะครับ เพื่อความมันนะครับเพื่อความสะใจนะครับผมอยากจะอัพอาวุธเลเวลอาวุธนี่มันเยอะๆนะฮะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าการอัพอาวุธเนี่ยทำยังไง มีอย่างหนึ่งที่แน่ๆก็คือว่าการเปิดหีบรหัสผ่านนะครับ นี่เลยนะครับไอหีบตัวนี้เนี่ยมันจะซ่อนอยู่ตาม map นะฮะเราต้องสำรวจนะฮะสำรวจไปเรื่อยๆถ้าเราเจอเนี่ยเราจะได้ตัวนี้เอ่อ นี่แบตเตอรี่อาวุธมันจะอยู่ในหีบเจาะรหัสผ่านนี่เลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันแบตเตอรี่อาวุธมันจะอยู่ในหีบเปิดรหัสผ่านนะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้แหละ วิธีที่จะเจอไอ้ตัวนี้ก็คือเราจะต้องสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งสำรวจไปเรื่อยใน map นะฮะเพื่อที่จะเจอเจอแล้วก็เปิดเลย ผมเปิดแล้วก็มันจะใช้เอ่อมันจะใช้ชิปตัวนี้เนี่ยมันจะใช้ชิปตอนนี้ผมไม่มีชิปตัวนี้จะเอาไว้เปิดรหัสผ่านนะครับ ต้องไปทำรางวัลเอ่อภารกิจรายสัปดาห์แล้วก็ภารกิจล่าค่าหัวถึงจะได้มา แต่ตอนนี้ผมไม่มีนะครับ ผมก็จะใช้วิธีบังคับถอดรหัสเลยนะครับ นี่ไงได้แบตเตอรี่อาวุธมาแล้ว จะได้แค่ครั้งหีบละหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับ ก็ต้องไปหาเยอะๆนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็หามาได้จำนวนหนึ่งแล้ว ไปอัพอาวุธกันเลยนะฮะ ตรงนี้เลยอัปเกรดนะครับ ตรงนี้เลือกเสริมพลังนะครับ เลือกทั้งหมดก่อนนะฮะ เลือกทั้งหมดก่อนแล้วก็มาเลือกเสริมพลังนะครับ นี่คือของที่ผมหาไม่ได้นะครับ มันสามารถเสริมพลังจากเดิมเนี่ยเลเวลสิบนะครับ การอัพครั้งนี้ก็จะได้ประมาณเลเวลยี่สิบนะครับ เสริมเลยปุ๊บ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นครับ โอ้โห สุดยอดนะฮะ คราวนี้นะครับ ดูลองไปดูซิว่าผมจะตีมอนได้มันแล้วก็ตีได้ชนะได้อย่างง่ายดายแค่ไหนนะครับ โดยเฉพาะไอตัวหมานะครับ ไอตัวหมาเนี่ยผมตีไม่ตายนะครับ เดี๋ยวลองไปดูว่าครั้งนี้จะตีตายไหมครับ แล้วนี่ก็คืออีกจุดหนึ่งที่มันซ่อนอยู่นะครับ หีบรหัสเนี่ย เห็นไหมว่าเดินมาเนี่ยมาเจอโดยบังเอิญเฉยเลย มันซ่อนอยู่ตามแมปต่างๆนะครับ ลองมองดูดีๆนะครับ แล้วก็หีบนี้ด้วยนะครับ ลืมบอกครับ หีบนี้ก็จะให้แบตเตอรี่อาวุธเหมือนกันนะครับ นี่ไง ไอหมาตัวนี้นี่ผมยังตีไม่ตายนะครับ นี่ไง ทหารยานเฝ้าสมบัติเนี่ย สมุนเอเซนเตอร์เนี่ย ผมยังตีไม่ตายนี่คราวนี้ผมอัพอาวุธมาแล้วดูซิว่าผมจะตีมันตายไหมครับ สวยเปิดไปก่อนอุ้ยโดนมันสวน โอ้โห หลบก่อน จังหวะนี้แตกเข้าไป ใส่เต็มเต็มต้องต้องต้องระวังต้องระวังต้องระวัง เอาสิเอาสิเฮ้ย ถอยก่อนถอยก่อน มันแดงแดงมันแดงแดง มันจะช็อตมันจะช็อตเราครับมันจะช็อตเราโอเคตอนนี้โอ้โหโดนมันสวน ไม่เป็นไร มานี่มาอุ้ยเราต้องหลบหลบโอ้โหโดนโดนช็อตจังหวะนี้ไม่ได้ครับไม่ได้จังหวะครับมานี้จังหวะนี้แดงอีกแล้วโดนช็อตอีกไม่สวนโอ้โห อุ้ยอุ้ย จังหวะนี้ จัดการไอ้ลูกบอลนี่ก่อน มาเจอกับไอ้หมานี่ต่อ ต้องต้องแดนแล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องแดนนี้ มัน stun มัน stun มัน stun จังหวะนี้ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับโอ้นี่ไงครับโอเคครับเป็นไงล่ะหลังจากที่เราอัปเกรดอาวุธมาแล้วผมตีมันตายได้อย่าง ถือว่าไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับแต่ตอนแรกเนี่ยตีมันไม่ตายเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยครับ โอเคครับคราวนี้นะผมจะลองมาตีไอ้บอสตัวนี้ครับ นี่ครับ พี่น้องผู้น่ารังเกียจแต่ผมตีไอ้ตัวข้างล่างตายไปแล้วนะ ใช้อาวุธเงานี่แหละครับ แต่ตัวข้างบนเนี่ยยังตีไม่ตายนะครับเดี๋ยวลองมาดูว่าหลังจากที่อัปเกรดมาแล้วเนี่ยจะตีพี่น้องผู้น่ารังเกียจเนี่ยตายไหม
Are you hungry?
ครับ
Should I catch some fish?
ไปดูกันเลย เฮ้ยเดี๋ยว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  หลบก่อนหลบก่อน อืมเจอมันมัน stun แล้วตอนนี้มัน stun มัน stun อยู่มัน stun อยู่ครับจังหวะนี้เราต้องรีบเลย เลเวลสิบหกครับโอ้โหไอตัวนี้ น่าจะแข็งแกร่งมากพอสมควรนะครับ เราต้องหลบ skill มันดีๆนะครับหลบอาวุธมันไม่ใช่หลบ skill หลบ skill นะครับตอนนี้มันกำลังมึนครับตอนนี้มันกำลังมึนนะครับจังหวะนี้ผมได้รัวๆเลยครับใช้เงาฟาดฟันไปครับใช้รัวๆครับได้รัวๆครับตอนนี้จังหวะนี้มันติด stun นะครับ ต้องหลบก่อนหลบก่อนมันเหมือนจะใช้ skill โอ้ยใช้ skill จริงด้วยแต่ไม่โดนผมครับตอนนี้ผมใช้เข้าไปอีกรอบนึงนะครับใช้เงาแล้วครับมันจะใช้ skill หรือเปล่า skill จริงด้วยหลบไม่โดนนะครับโอ้โหมันมีสองครั้งเหรอเฮ้ยเดี๋ยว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 เลือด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 ลดเลือดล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 ดโอเคได้เลือดพอดีเลือดพอดีโอ้โหแต่โดนมันครั้งหนึ่งหงายมันเลือดหือ เลือดมันก็ยัง หลบหลบหลบ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบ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  โอ้โห หลบหลบหลบ cooldown อีก cooldown กินอาหารไม่ได้ โอ้โห